ออนไดเวอร์วันนี้เราจะมาติด กล่อง balance ไฟ super stabilizer นะครับ M17 MI7 นะฮะ เพื่อ ยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่แล้วก็ เพิ่มประสิทธิภาพในการ ชาร์จแบต เพิ่มประสิทธิภาพในการ ไดชาร์จด้วยนะครับดูวิธีการติดตั้งครับ ใส่ขั้วบวก ที่ขั้วบวก ใส่ขั้วลบที่ขั้วลบ ก็ตอนนี้ผมใส่ขั้วลบไปแล้วไอ้ขั้วบวกไปแล้วติดตั้งแต่เราวางไปก่อน อันนี้เราจะ สวมไปที่ ขั้วลบก็จะมีไฟนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวดูที่กล่องที่เป็น13 โวลต์ ที่กล่องนะ เมื่อกี้เราวัด 12.6 ตัวนี้ใส่กล่อง balance ไฟแล้ว แรงดันเพิ่มระดับขึ้นมาที่ 13.0 นะฮะแสดงว่า capacitor ก็อาจจะมีการชาร์จประจุ ครับตอนนี้ถ่ายขณะ สตาร์ทรถนะแล้วก็วัด แรงดันที่ stabilizer ได้ประมาณ 14.5 นะครับ วัดที่แบตได้ 14.1 โอเคครับก็สามารถใช้งานได้ ก็ดูว่าอายุแบต จะนานขึ้นไหม นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ